วันนี้วีกับพลอยมาหาเพื่อนคุณนิติ
น่าจะบริหารแล้วก็คิดคำนวณบัญชีอยู่ที่นี่
นี่แหละ
เฮ้ยมาได้ยังไงอะเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
เครื่องดื่มสวยๆสำหรับคนสวยๆ โว้ยดี มันต้องอย่างนี้อ่ะ
This drink tastes good
นี่ค่ะ
แต่เราเลือกร้านนี้จ้ะ
อีสานเมืองยศค่ะ ไปค่ะลาบปลาดุกค่ะ
นะนะยัง กลัวกลัว อุ้ย
อะไร
อร่อยมากขอบใจ
ตายแล้ว
ดีไม่เป็นไรเลยเพื่อนเรื่องเท่านี้
ขอบใจจริงๆ
ไอ้วะแค่สั่งก้อยคั่วเนื้อแล้วซื้ออะไรกันขนาด
ไม่เคยเจอไส้ย่าง ที่ดี
อย่าง
อย่างเธอ
นี้ ไม่กินไอสแตมเหมือนกัน